สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน สวัสดีค่ะ เห็นฟักทองอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมฟักทองนะคะ ก็เป็นขนมไทยๆที่หลายๆคนเนี่ยชอบนะคะ เพราะรสชาติอร่อย ก็วันนี้อ๋อยจะใช้ฟักทองนึ่งนะคะ ประมาณ 450 กรัม เราจะใช้เครื่องบดสับแบบมือจับนะคะ ในการบดฟักทองให้ละเอียดก่อนค่ะ ฟักทองบดละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ 1 ถ้วยค่ะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ เศษ1/4ถ้วย ผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวออยจะเปลี่ยนมาใช้มือนะคะ ในการผสมเพื่อที่จะดูว่าแป้งเราเนี่ยแตกตัวดีหรือเปล่านะคะ ผสมแป้งกับฟักทองเข้ากันแล้ว เดี๋ยวออยจะใส่เกลือลงไปนะคะ เศษ1/4ช้อนชา และน้ำตาลทรายขาวครึ่งถ้วยค่ะ น้ำตาลปี๊บอีกครึ่งถ้วยค่ะ เพื่อความหอมแล้วก็ความกลมกล่อม ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ1เศษ1/4ถ้วย ก็ใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ เนื้อขนมเราจะได้เนียนแล้วก็นุ่มนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อมือนะคะ ในการผสมมันจะได้ผสมง่ายขึ้นค่ะ หอมมาก ตอนนี้หอมสุดๆ เนื้อเนียนแล้ว น้ำตาลออกละลายแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่ เราจะใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ เอาไปสับหยาบ ขูดแล้วก็สับหยาบนะคะ บางสูตรเนี่ยเขาจะใช้มะพร้าวทึนทึก แต่ว่าอ๋อยไม่ชอบ บอกว่าทานแล้วเนื้อมัน แบบหยาบๆกระด้างกระด้าง ก็เลยใช้มะพร้าวอ่อนแทนนะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่พิมพ์ซิลิโคน คือถ้าคุณผู้ชมสามารถหาใบตองได้นะคะ ก็สามารถห่อใบตองได้เหมือนที่เวลาเขาห่อขนมสอดไส้อะนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้พิมพ์ซิลิโคนแทนเพื่อความสะดวกและง่ายดายนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ จัดเรียงใส่ลังนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ เราจะนึ่งบนน้ำเดือดเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะในการนึ่ง ขนมฟักทองอ๋อยสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็อ๋อยทิ้งไว้จนเย็น ทีนี้เราจะมาเอาออกจากพิมพ์กันนะคะ อ๋อยจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แซะด้านข้างของพิมพ์ซิลิโคนให้ขนมฟักทองเราหลุดออกมานะคะ มาแต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนขูดแล้วก็ถั่วทองทอดกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ หอมกลิ่นน้ำตาลปี๊บ แล้วก็เวลากัดลงไปนี่มะพร้าวอ่อนสอดแทรกอยู่ในชิ้นเนื้อขนมนี่เป็นอะไรที่โอ้ยอร่อยมากค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอที่อ๋อยทำนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ